เหมียว
ยิบหายแล้วกูไม่เจอ
เมียว่านะเมียอยาก
เก่งเกมเจ๊หน่อยวะเฮ้ยเฉยๆไม่ตึง
เมียกลิ่นเหม็นเหม็นอะไรอ่ะ
ผมที่พยายามนอนแต่รู้ตัวว่าชีวิตแม่งห่วยแตกและพรุ่งนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมอีกอะ
เมียได้กลิ่นเหม็นอะไรไม่รู้อ่ะเหมียวไปดูไหม
นี่กูเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยอะไรเหรอ
เมียได้กลิ่
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะเว้ยชูเวฟมาไวก็ถูกครับ
เมียได้กลิ่นเหม็นเหม็นมาจากที่โรงเรียนอ่ะ
แต่เขาไม่ได้เรื่องยูอันนี้เนี่ย
เออลองไปดูก็ได้
แอบใจ
มีเงินอยู่6 บาทปั่นจักรยานไปซื้อมาม่า
เหมียวพาเมียไปหน่อย
ถึงร้านค้าเงินหาย
ฉันคิดว่าไข่มันก็ใหญ่ดีนะแต่ตัวมันใหญ่กว่าตัวมันดีกว่า
แอดครับปลาไม่ยอมกินอาหารเลยทำไงดีครับ
เลี้ยงปลาอะไรเหรอครับ
เหมือนรถไฟ
เลี้ยงปลาทูครับ
อันดับแรกนะครับคุณควรไปหาหมอนะครับ
ในขณะที่มึงกำลังเศร้าที่ออสเตรเลียมีจิงโจ้ 49 ล้านตัวแล้วก็ในอุรุกวัยมีคนแค่ 3.5 ล้านคนถ้าจิงโจ้บุกรุกอุรุกวัยหนึ่งคนต้องต่อสู้กับจิงโจ้ 14 ตัวแล้วมึงยังจะเศร้าอีกเหรอ
โอเคครับผมไม่เศร้านะครับ
เมื่อผม
ไปตั้งผมกับกองไฟ ควันนี่มึงตามกูทุกที่จังเลยนะมึงเนี่ย
ใช่ฮะเวลากินหมูกระทะหรือชาบูที่มันมีควันนะฮะควันมันจะตามไปหน้าเราทุกที่เลย
อันนี้คือของจริงและอันนี้คือของปลอมไหนดูของนายสิเนี่ยเพื่อน กูว่าไม่ของปลอมนั่นแหละงั้นน่ะ
Emotional damage พ่อซื้อของขวัญวันเกิดให้โอ้โหเอาไปเลี้ยงหรือเอาไปทำอาหารดีครับ
เอาคุณนึกว่ารถเป็ดแล้วเนี่ย
เมื่อคุณเล่นเกมแพ้แพ้แล้วยอมรับไม่ เล่นแพ้แล้วด่าเน็ต
ใช่เน็ตมันปิงกูเล่นไม่ได้เฉยทำทรงรักเดียวใจเดียวอย่าเห็นไปมีต้นงิ้วข้างๆกูนะ แอบจริงๆแบบแอบบอกกันด้วยนะครับอาหารประจำชาติของคนไทยหมูกระทะต้มยำกุ้งหลบไปหมูกระทะมาแล้วไปที่ไหนก็ชวนกินหมูกระทะเว้ย
คุณตอนจำชื่อไอดอลหลายๆวงอ่ะฮะจำได้หมดเจนนี่ชมพูโอวี
ปาเหมียวขึ้นรถ
vs ตอนครูสั่งให้จำสิ่งที่เรียนไปสอบ
โอ้ยจำไม่ได้ยากว่ะคนเรามักจะจำสิ่งที่ชอบไว้ในสมองนะครับ
เมื่อพูดถึงสถานที่ที่ทำให้หลงทางเขาวงกตเหรอไม่ Backroom เหรอไม่ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
ใช่นี่แหละกูหลงประจำเลยกูเดินเข้าไปกับแม่แม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวกูไม่เห็นแม่อีกเลยอ่ะ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ 6:30 แม่ผมตอนตี 5:47
ตื่นได้แล้วลูกตอนนี้7 โมงแล้วนะลูกแม่ นี่มันก่อนเวลานะแม่ขอนอนอีก5 นาที
กล้องวงจรปิดในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
กล้องวงจรปิด PNG ชัดๆกล้องวงจรปิดแบบปิดจริงๆเนี่ยไม่เปิดสักที
นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงจะทำกับผู้ชาย
เนี่ยผู้ชายคนไหนผมยาวๆนะ
คุณจับรักคนที่น่ารักที่มิโนโตะแน่นอนป้าย
นี่เหมียวเปิดอะไร
stop ห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวาห้ามถอยหลังและห้ามไปข้างหน้า
มึงจอดอยู่นี่กับกูนี่แหละทำไมป้ายพอแต่ใจจังวะ
ผมที่พยายามหาครูเพื่อของานแก้สูตรคุณครู
แกจะไม่เห็นฉันอีกต่อไปเรียบร้อยครับล่องหน
นี่คุณดูเครียดนะอย่าไปต่างโลกไม่ล่ะเดี๋ยวผมจัดให้นะแค่2 วินาที
โอ้ไม่ขอบคุณแม่บ บอกให้กลับบ้าน
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปตลาดยังไม่กลับ
อ๋อแล้วนี่ใคร
นั่นฉันไม่ดีเองไงล่าสุดแมวตามกลับบ้านไม่ให้อาหารเลย
คำถามที่ตอบยากที่สุดที่ทางโกลัสสมการมากมายโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
จะกินอะไรดีใช่ใช่ใช่เป็นคำถามที่ตอบยากมาก
แมลงสาบเดิน แมลงสาบบิน
ประเทศไทยทำพิซซ่าในสับปะรดคนอิตาลี แม่บอกให้บูชาเทพเทพที่ผมบูชานี่ไงเทพทอและโลกิโชคลาภจงมาโชคลาภจงมา
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และในคลิปนี้ไปถึง100,000
เฮ้ยทำไม เริ่ม เป็นแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังโอ้คุณอะไรครับฮิฮูฮิฮูคุณอะไรครับฮิฮูคุณจะเทนนิสนะ
นี่ก็ฮาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเตรียมลืม
กูจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ยวันใดที่สวัสดิ์
ไป โอเค
ปลาสด ให้กุมบ่หันไปทางคุณน่ะ ว่ะนี่มันหันไปทางนั้นได้ไงวะ
มันก็
เฮ้ยชอบภาษานั้นเนี่ย
โมก
ชอบภาษาอีสานเออ
บ่หันไปทางคุณน่ะ
เออ
ขอเลยครับเอาชุดนี้ครับทุยให้เทสเสียงมาไม่ใช่ให้พิมพ์ไว้
ปลาสด กูยังไม่เห็นปลาเลยเพื่อนมึงบอกอ่านได้กุมบ่หันไปทางคุณน่ะ ได้ไงวะ
มันก็ชอย
เอาใหม่
นี่เนาะเฮ้ยเงาของเขา
เอาใหม่ เอาใหม่
ไล่กุมบ่หันไปทางพุ่นน่ะ
ครับเอาชุดหนึ่งครับทุยให้เทสเสียงมาไม่ใช่ให้พิมพ์ไว้
ปลาสด กูยังไม่เห็นปลาเลยเพื่อนมึงบอกอ่านไล่กุมบ่หันไปทางพุ่นน่ะ ว่ะพี่มันหันไปทางนั้นได้ไงวะ
มันก็ชายปกตินี่นะเฮ้ยเงาของเขา ตะมงอ่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับมีไดโนเสาร์ก็กินไดโนเสาร์ไปก่อนนะทุกคนอยากทราบว่าราคากี่บาทครับ
ทักมาครับ
กูถามว่าราคากี่บาท
กูบอกให้ทักมาครับ
แค่บอกราคามันจะยากตรงไหนวะจุดหลอมเหลวกับจุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่0 องศาใช่ปะ
เรียบร้อยกูเปิด Google
เฮ้ยเหมียวอะไรอ่ะเหมียวมาดูนี่สิ เหมียวมองไม่เห็น
แต่รู้สึกว่ามัน
เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยทำไมคนที่อยู่ด้านในเข้าไปได้ เราเข้าไปดูสิ
แอนแน่นอนชัวร์เจ้าของกูบอกเพื่อนเขาว่า
อุ้ยเหม็นน่ะ
แต่แล้วกูก็กัดเลยเว้ย
เฮียจะเอารูปหมาแล้วเพราะฝนตกเยอะ
หั่นเป็นแว่นไว้ก่อนเดี๋ยวแม่กลับไปทำต่อ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปสิ
แล้ว
แค่หายใจ
จะปัญญาอ่อนขนาดนี้นะ
เหม็นมากเลยอ่ะ
แล้วครูคนนั้นทนได้ไง
ก็
เฮ้ยดูนี่สิของฟ้าไม่ซ้ำกันสักวัน
ยังไง
กับเด็กเพื่อนกูเลย
เฮ้ย เฮ้ยเหม็นอ่ะ
ต้องตั้งใจ
เอ้ย
เข้าผิดเว้นหรือเปล่าไอ้ชาย
เดี๋ยวเมียกระเจนมือไม่ไหว
ถ่วงน้ำหนักอีกทางหนึ่งให้มัน สมดุลกัน นักวิทยาศาสตร์
อี อะไรอ่ะ
ไปใช้หน่อยเราแต่มันเป็นไปแล้วครับพี่มันใช้ได้ด้วยนะนั่นน่ะ
อย่ากินเลใกล้หมาของคุณ
เอ๊ะมาเลยมนุษย์กูจะแดกหัว
เมียจะอ้วกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเมียว่าเตรียมหนีแล้วนะ
ที่อื่นเวลากลางคืนโอ้โหสวยมากแสงนีออนสุดยอดแถวบ้านผมเวลากลางคืน
เหี่ยว
โรงเรียนเรียน
ไม่เห็น
คู่มืออัญเชิญยมทูตมาอัญเชิญยมทูตหน่อยสิเซ็ตหยอสูตรต่อสูตรหมอสองห่อใส่ขา
เฮ้ยอะไรนั่นเขียวๆนั่นน่ะ เฮ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
จำไว้นะครับเขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ
อุ้ยนี่กว่าก็เป็นเจ้าชาย
เหมียวเห็นยัง
เรียบร้อยฮะจูบกบดีจ้าเราคนเมื่อเช้านะที่ขอไลน์เธอ
ดีครับอ๋อจำได้ครับผม
เฮ้ย
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อปอนครับ
ไก่คอขาด
ไม่หรอกครับ
เธอเล่นเฟซเปล่า
เล่นครับ
เล่นเฟซบุ๊กแบบนี้มีโอกาสมาถึงแล้วทำงานผ่านเน็ตรายได้อาทิตย์ละ
ไปดีกว่าเหม็น
5,000 ถึง 7,000 เอ้าเชี่ยมึงขายตรงนี่หว่า
กระต่ายวิวัฒนาการได้ยินเสียงดียอดเยี่ยมเพื่อหลีกเลี่ยงผู้ล่านกเค้าแมววิวัฒนาการจู่โจมเหยื่อแบบไร้เสียงเพราะรู้สึกว่ากระต่าย
นี่กูจะวิวัฒนาการไปเพื่ออะไร
ธรรมะแท้ไม่มีคำตอบใจมีแต่ความจริงซึ่งคนโง่รับไม่ได้การนั่งจ้องคอมที่ถูกต้องจ้องแบบนี้ผิดนะครับจ้องแบบนี้ถูกต้องท่าที่ผมนั่ง
เยอะไป
กูจะนั่งถ่ายกูเลยโอ้โหไม่อโปนั่นนายเหรอ
มาโรงเรียนสิ่งที่พ่อแม่คิด เรียนและติวอย่างเข้มข้นความเป็นจริง
กลายเป็นภารโรงชั่วคราวเลยกูมาเพื่อเรียนแต่กูได้เป็น
มาโรงเรียนสิ่งที่พ่อแม่คิด เรียนและติวอย่างเข้มข้นความเป็นจริง
กลายเป็นภารโรงชั่วคราวเลยกูมาเพื่อเรียนแต่กูได้เป็นภารโรงเนี่ยนะโรงเรียนทุกคนเคยเป็นไหมครับช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ
ใครบางคนเหงามากๆอยากมีคู่อยากมีคนคุยจังเลยยานโรเจอร์สำรวจดาวอังคาร
เหงาขนาดนั้นเชียวเหรอกูอยู่คนเดียวบนดาวอังคารเนี่ยกูเหงากว่ามึงอีก
ครูบอก
เอาล่ะไปจับคู่ทำงานกับเพื่อนนะใช่เลยนี่แหละ Fast and Furious ทุกอย่าง
เวลาสมุดคืนเลย
เ
เอ้ายังไม่ได้สมุด
เปิดวิดีโอ
บนมันคืออะไรวะ Spy X Family ใช่เลยนี่แหละ Fast and Furious เพราะทุกอย่างมันต้อง Family
เพราะไม่มีครอบครัวไงล่ะ
เอาสมุดนี้ขึ้นมานักเรียน
เอ้ายังไม่ได้สมุดคืนเลย
อะไร
ตายแล้วกูผู้หญิงเห็น
มันก็แค่ที่กั้น
ผู้ชาย
มันคือการทรงตัวไงล่ะ
ใช่ฮะผมก็เคยทรงตัวบนฟุตบาทไอ้สีแดงสีขาวนี่เหมือนกันอย่างสนุกเลยอ่ะโอ้ยเพื่อนข้างบ้านมีปลาทูให้กินไหมเพื่อน
เฮ้ยกูว่าไม่มีนะเฮ้ยแต่ว่ามันมีหมูกระทะนึงอ่ะ ไปขโมยแม่งเลยนี่มันหมาป้าข้างบ้านกูนี่หว่า
ผู้ชายที่พิมพ์ภาษาไทยถูกคือผู้ชายที่น่าคบหน้าคบไม่ใช่หน้าหน้าถูกแล้ว
อายไหมเนี่ย
ไม่อายครับแบมือขอตังค์พ่อแม่ซื้อของที่อยากได้มันน่า